คือบ้านปู่กับย่า พูดล่ะเฮ็ดเฮ็ดไอ้ขี้ดินแม่นงาม
เออเออ เออขี้ดินงาม
เอ้ย
ไป ขึ้นไป
ที่ไปเบิ่ง
ไปเบิ่งเฮียนหก
ที่ไปเบิ่งบ้านที่เคยอยู่สมัยเด็กๆที่เคยอยู่ตอนเล็กๆคุณครูมาอยู่ เวลาเวลานั่นพ่อก็จะพามา พ่อก็จะพามา นี่พ่อจะพามา แต่ก่อนด้านซ้ายมือนี้ จะเป็นระเบียงเนาะ แต่ก่อนด้านซ้ายมือนี้เป็นระเบียงเนาะ เนี่ย ตู้กับข้าว เนี่ยคุณครูจำได้จะมีแบบหน้าต่างเนี่ย ตรงเนี้ยที่เป็นสีสีอ่ะจำได้เวลาตื่นขึ้นมาเนี่ย เนี่ยจำได้ บ้านปู่บ้านย่าเนี่ย บ้านปู่บ้านย่า ตอนเล็กๆจะมา ตลอดเลย เนี่ยกระจกสีๆคุณครูจำได้นะคะ อันนี้รูปภาพของปู่ เป็นปู่คนที่สองนะคะ ปู่คนที่สอง เนี่ยสีสีเนี่ย กระจกสีสีเนี่ย คุณครูจำได้เวลาตื่นขึ้นเนี่ย นะคะ ก่อนจะมีครัวตรงเนี้ย
ถ้ามีการรื้อนี่อยากได้อันนี้ไปไว้บ้านเด้เนาะ
เออ
อันนี้เป็นสัญลักษณ์ที่เราว่า
เออ
อ๋ออันนี้สั่งที่หลัง เนี่ย
เนี่ย ตอนแม่เป็นเด็กอายุสองปีแม่ก็จะอยู่ตรงนี้ทุกคนแม่ติ๋วก็มาหมด
เนี่ยแต่ก่อนมีครัว พากันมานอนตรงเนี้ยจำได้ว่าตื่นขึ้นมาจะมีแบบกระจกสีๆแล้วจะมองแล้วก็
ใช่
แล้วแล้วตรงนี้เป็นครัว
เอามาแปรงฟันตรงนี้แหละ
เออตอนเช้าๆเราก็จะมองไปที่โรงเรียนเนาะแล้วก็จะเห็นดอกพุด
เออ มันดีดเฮียนเด้มันเลยได้มาก
ความทรงจำสมัยเด็กๆ นี
ได้ขอหยุดลงบ่ถึงสามแสนเด้
่
สองแสนกว่านี่เด้จักสิกว่าเท่าใด
เนี่ย เนี่ย เนี่ยห้องนอนที่คุณครูเล็กๆ ตอนเล็กๆคุณครูมา
เออถ่ายเอาโลดความหกอ่ะอย่าถ่ายพื้นนะคะ คุณพี่ อย่าถ่ายพื้นมากเขาจะว่าขี้คาน
คุณครูมานอน คุณครูมานอนที่เนี่ย ตอนเล็กๆเนี่ย พอตื่นขึ้นมาปุ๊บจะเห็นเนี่ย เห็นเนี่ยเนี่ยกระจกสีๆเนี่ยจำได้ความทรงจำตอนเล็กๆเนี่ย
อ่า
จะเห็นกระจกสีๆ
เราปัดดอกเขาก็ได้ปัดเป็นเดือนแล้ว
เนี่ย
เออเราบอกข้างหลังเราบอกคุณไม่ควรไม่บอกพี่น้อง
อันเนี้ย เป็นบ้านของปู่ของย่า บรรพบุรุษที่คุณพ่อพามานะพามานะคะ ตอนเล็กๆ พามาแล้วเราก็มานอนที่นี่ค่ะ เนี่ย นอนที่บ้านหลังเนี้ย บ้านคุณปู่คุณย่า ความทรงจำ สมัยเล็กๆ